ปานิน
แซ่บอยู่เฒ่า
สบายดีพี่น้อง วันที่สองสายแดกสิงัดอีกแล้ว
กินสิมันเข้ามาได้กินแต่กระปุ้นนี่ตัว สบายทุกคน
อ๋อแม่เฒ่ากินเนื้อบ่ได้
กินได้แต่ว่าได้เนี่ยได้คำสองคำมันบ่ได้หลาย ใส่ได้ลูกชิ้นน้อยใส่ได้เนาะ
อืมเมื่อวานเนี่ยนะกินลงไปพอได้ลูกอืมอดบ่ได้เอาไปถิ่มเบิด
งัดกระปุ่นนี่เนาะ
มันสด
เป็นอะไรมันสม มีตีนอยู่ไหมเฒ่า
ตัวนี้หมอเนี่ยหมอหนึ่งนะเฮ้ยบ่ได้เป็นหมอเมื่อวานเนี่ย
เออจะพอจะแซ่บกว่าเมื่อวานนี่เฮ้ยเพราะอืม
แซ่บบ่
พอดีมันน้ำข้นนะ แสดงมันกินนั่นเนื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยความดัน <coughs> ปวดหัว
เสียทีบ่มีมักผิดกัด
มึงคือบ่บ่มักผักเสริมเฮ้ย แอนกินกับผักเสริมนะ
ยังมันอยู่สายหิวแห้ง
มึงมาตียัง มึงจะหิวนะตีหา
เอาบ่สิยุบมาให้
กะปิให้มันพร้อมกับมักพริกดิบนะ
ปีบ่เห็น
ข้างๆงานข้างในหั่น งานตามเคยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในงาน มาบ่ทันแห่เคยสั่ม
คุณแล้วไปแห่สบายดีพี่น้อง
โอ้ลูก มาเบิ่งลูกเคยกับลูกสาว ออกมาบ่ทันแม่กันนะ ไปนะบัว
พูดของเขาหน่อยให้แบบ กลมกล่อมนัวนุเขาพูดเขานะ
ออกเมื่อเพราะว่าเจอแต่คนอีซิวกิเฮ้ยเป็นตาสงสาร
เป็นหยัง
มันมาเอาไปกิน เอ็งเมื่อตีหนึ่งเมื่อคืนยังเห็นอยู่ไข่มันสามหน่วยมาอีดำน่ะมาดำมันนั่น
จากการ
เห็นจ้าจ้ากินไข่มือนั่นนะหกพองนะ
ไปตามเลยนะ
บานเมื่อวังได้เพราะว่าเห็นแต่คนเต็มอยู่ขางไข่นะ อีซิวกิดำมาได้เฮ้ยตัวดำนั่น เซ็ตเขาแล้วนี่
แม่มันก็เลย
เช็ดหมาบ่เฮ้ย
ใช่ไหม ใช่ไหมมันดื้อค่ะกูว่าไอ้ดำมันสิแพงมาให้ยังวะ
อ่ะมันไปเอาผักเสริมอยู่สายบอก
อยู่ตลาดปักสองและ
เกตวนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเฮาน่ะตีหนึ่งกว่าเมื่อเอารถมาให้ซินมาซอยเขาหั่นเนื้อ
ลูกกูมากับพี่ไอ้มันเที่ยงคืน
อาลิงแบบว่ามึงไปเลยไปหล่ำไปเลยบ่มาขึ้น บ่ไหวเลยเมื่อคืนก่อนก็บ่ได้นอนไปงีบบ่ได้เดียวยันนั่นนะ
ว่ายังดีนะไปนั่งเบิ่งเขา
อืม
น้องบ่เห็นพริกดิบไหมเฒ่า
เที่ยงจังเขามา มาเห็ดกินใส่เขา สิ่งใครกันไปจะมือจะตีนเลยมันอยากที่แตก
นี่เขา
ไอ้วันกับมาตัวนี้ก่อน
ห่อให้
อือเขาว่ากันจะมาขึ้นเนาะ
ฮะ อยู่สายเย็นเนี่ยนะ
เที่ยงคืน
เราอยู่สาย ให้ออกไปส่องสวนเลยเด้อหามึงเคยอยู่สวนนะ
อือ เพื่อไปกับพี่เพชรธรรมศาสตร์เนาะ
แต่คือลำม่วนแท้เฒ่า
หมอสูตรมาใส่ได้เฮ้ยใส่ได้
มันน่ะบ่
อืม
มึงบ่เคยได้ยินวะ
งัวสอง
เนาะ
ตัวใหญ่ยัง
อืม
ลืมชื่อแล้ว
พอมื้อนี้ก็บ่ยอมเข้า
เพื่อนแท้ๆจุ่มเพื่อนเลยรักพีนนะ
หน้าแตกมันใส่แดกเด้ ซีนก็เบื่อเฮ้ยคันด่านนี่ใครแหน่คันลาบก็
ถ้าปิ้งน่ะกิน
คันปิ้งน่ะกินเมื่อวานกูกินข้าวกับปิ้งเมื่อวานน่ะ บ่ได้กินกับข้าวแลง
กินแต่เด็กๆกูปิ้งตับกูน่ะ
โอ้ยเสียดายเด้กูสั่งไอโก้ไปแบบ นี่เด้อว่าซั่น
มันยังกับโคบมันนะคะฮู้ชื่อกับมันแพงให้อยู่ถูก คือพ่อให้มันยังยังแย่อยู่
กำลังไอ้นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเอิ้น
เออมีแต่บอก
เออนั่นแหละมันแพงให้ถูกก็เบิ่งยังอยู่
ขวัญเนาะ
กูบ่มีเลย
เคยหลายอั่น
มึงปัด
ญาติพี่น้องนั่นแหละ
ถ้าอยู่เรื่อยๆอยู่
ครัวงัวก็ เต็ม
เฮ้ยกูน่ะปิ้งกินตับมันพอรักของเขา
โอ้ยมึงก็บ่คิดฮอดกูติเฮ้ย
บ่ได้ใหญ่เลยเฮ้ยสำนี่น่ะ
<coughs>
มันนานกินข้าวเบิดบักละลาย
กูบอกไอ้เขียว ปิ้งให้สำลาเด้อก๋วยเตี๋ยวผมโอเคๆ
ของมึงบ่สั่งกูไม่
ผม โอ้กูก็ลืม
แต่พอขาวมาใหม่ๆกูก็ปิ้งจำลาเม่นเชื่อไม่หาย
อืม เสียดาย
ไอ้นี่กูบ่อยากได้หลับๆนี่
พอแท็กเขามาประมาณที่หนึ่งที่สองแหละ
อือเขาแซ่บข้างล่าง เขาควรจะแรกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
กูว่าสิโทรหาเลาอยู่ตอนกูออกเมือน่ะ
เขาขาเที่ยงคืน
เออ
เมื่อวานนั้น มันสามารถท่านท่านตัวที่หนึ่งอย่างแรกแล้ว
แล้วตอนเมื่อตอนเมื่อแรกเขาขาแล้ว
เออก็เขาลากมาบ่แฮง
เมื่อแรก
งัวสองโตงัวสาม
เมื่อแรกไปกินดองต่ออีกนะคุณอ่ะ
สองใส่น่ะ <coughs> มาเอา
มันจะบอก ลูกกูเลิน
<coughs> ฮะ
ลูกกูเลิน สี่โมงแรงเขากิน
เจตัวกับเจใส่แดกเพิ่นงัดไปยังจะห้องงัดกระปุ่นพี่น้องแทนกินนั่นแหละกินก็ได้งัดก็ได้ อืม
ลุงเสี่ยว กระบาบน้อง
ไผ
ไปหาจีนปลามาใหายเสาร์เป็นขัวกิน
เออ
มันยังกินจีนมาได้ จีนปลายังเต็มรังอยู่
ปลาปลานิลน่ะ
อ๋อปะนี่
ช่วยแล้ว
เฮ้ยเมื่อคืนนี้เด็กเขาไม่ได้กินเขากินจริงงัว
โอ้ยกันฮู้ก็เฮ็ดกินแหละเมื่อคืนน่ะนะ
กูก็มาก้อยกัน
โอ้
ไอ้ที่อยากว่ามีเลย
อืม
นั่นรังมัน มันก้มแล้วบอก
เขาเห็ดนี่ เขาเห็ดนี่พอดีกลมกล่อมเลย
อืมๆบ่เผ็ดบ่เค็ม
น่าจะกิน อืม
พอดี
มียังละฮะสุกิน
หม้อเมื่อวานน่ะเผ็ดแต่เมื่อวานนี่
มัน
<coughs>
ไม่เลยยังคือเก่าอยู่เนาะเถา ตัวน่ะ เห็นบอกว่าอีเมลแล้วโอ้ยภูมิใจเฮ้ยตัวอยู่น้ำเต็งเชียวแกะ อันนี้ก็ภูมิใจเข้าหานอนบนเมื่อเพราะว่า เธอกับเขานอนเออ
เอ้า
เพราะมันมีพายุเบียนเธอเนี่ย
เออ
มันจะพูดมากิน
เธอว่าอั่นอ้ายน่ะมื้อวันจันทร์ก็ได้เมือแล้วว่าซั่นสองคืนซ้อนเลยบ่ได้พัก
โอ้มันนี้มีแดดนะเฮ้ย
อืม คนล้างจานก็หิวเฮ้ย ในชุดไหนนอนที่ชุดเล็กล้างจานนี่
เฮ้ยบริละแต่จามเขา
โอ้ย
หมู่เขาน่ะจักคั่วหมู่เขาอีแนน
เออ
ผู้ชายเบิดเฮ้ยอีแนนผู้หญิงผู้เดียว เขาดังไพ่หนึ่งเขาเฮ้ย
เออก็พวกเขาอีอะไรอีกันอีหยังขนาด
เออ ผู้ใหญ่บนที่หนึ่งได้ทอนเขาแล้วน่ะดังไพ่หนึ่งเขา
มันจะได้น้อยหนึ่งเขาเมื่อคืนเนี่ยทีมงานเขา
ไม่แต่เล็กน้อยว่าตกมือหนึ่ง
อืม
ผู้ใหญ่
เขาอีกปี
สุกุบริสุทธิ์ผ่อนใจเรา
ซ่อนแล้วเขาลูกกันบักเยิน
เออ
ทีมงานเขาแหละผู้ชาย
เขาดิน
อืม
เขากันหนึ่งเขาเออหนึ่งเขาช่วยเขาก็เป็น
ผู้ใหญ่บ่ต้องมาจะสดเออเขาหนึ่งแต่เที่ยงคืนเขานะ
เขาหนึ่งแต่ก่อนถางงูอ่ะ
หิวเขาพี่น้องเอ้ย
น่ะที่เป็นอยากมาตามที่
ตอนนอนกับแม่ครัว
ลูกหลานก็เจ้าสอบ
สุบลาบสุบก้อยพี่น้องเอ้ย
มาสองหัว
เฮ้ย
บ่สองหัว
เฮ้ย
อิ่มแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
มันบุญเฮาน่ะมึง
บ่บ่บ่มีบ่มี
เฮ้ยเรียกคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ที่มาสอนน้ำเขา
นางกระปุ่นหมอนางกระปุ่นมาเนี่ย สมมาหญ้าพี่น้องจ๋า หลังจากผูกแขนแล้วก็สมมาหญ้า พี่นางมาขอจองหนึ่งนะน้ำเคี้ยวนะ ลูกสาวเจ้า อันนี้พ่อเจ้าสาวพี่น้องจ้า สมาพ่อเฒ่า อืม ดาดดาดดาด
โอ้
สดสด
แม่คันนี่นะห่อใส่ถุงใหม่แล้วเขาแล้วสูง ไปทางไหนแหละ บางคนมากวันโอ้กระยาเล่าเล่าเล่า โอ้ ไปแต่ยานแต่ตก นี่ อันล่างถ้วยล่างบวงถ้วยอัน
ไปเฮ้ยไปนะ
เอากันเด้อเมื่อ
ไปใส่ กรุงเทพ รถเข้าไปถ่ายถ่ายโทษ
เขาไปให้หมางามเหมือนแล้วเอาโทรหาเลิกวันกับ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคน
หัวเจสายแดกพี่น้องเอ้ย
สวมหุ่นเท่าใด เงินค่าเท่าทางก่อน ที่เป็นคนเท่า ส่วนเขา
เรียกกันมาเต้นได้ไหม
ปิดประตูลงก่อนเขาคงมองทักเลยที่ทาง
สุดหนึ่งเฮ้ยสุดหนึ่ง
ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าถึงทางสวรรค์
กูไปยินเบียร์มากินแล้ว
ช่างแสบสันแท้นอดวงแม่แม่คุณนาย
อืม มือน่ะขึ้นมาละหมุนเอื้อยเด้อจะ
แกะมือของ
หมื่น
เจ้าหอมให้น้องลองจาง เจ้าของรองเท้าเป็นใคร
ทีมงานแม่ครัวพี่น้องเอ้ย
ทำรัก
เอ อผัวเจสาย
ไทยเหลือเกิ
ตรงกลางแต่ตรงกลางแต่เขา
น
บอ
ต่อนะพี่น้องเด้อดอกจากหวานใจพี่น้อง มอบให้สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เออเออเออเฮ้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 
นอนยังกระแสล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี